รายการค้าวันที่ สิบแปด มกราคม บริษัทจัดทำใบวางบิลให้ บจก.ไทยเทรดดิ้ง ดังนี้ หนึ่ง ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ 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 หนึ่ง ทับ ศูนย์ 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 สอง สอง ใบลดหนี้ขายเชื่อ เลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ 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 หนึ่ง ทับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ลูกหนี้รับวางบิลและนัดชำระหนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเมนูหลัก เราจะเลือกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกใบวางบิล เอส แอล ค่ะ โอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะไม่ใส่ค่ะ วันที่คือ สิบแปด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ลูกค้ารหัสนะคะ เราจะใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือก ซี หนึ่ง บจก.ไทยเทรดดิ้ง ค่ะ วันนัดชำระนะคะ ใส่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ เราก็จะใส่จุด Enter ค่ะ เราก็จะเลือก เอส หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ทับ ศูนย์ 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 สอง กดเลือกเลยค่ะ กด Yes ค่ะ ยอดสุทธินะคะ คือ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ กด No ค่ะ รายการค้าวันที่ สิบแปด เสร็จสิ้นแล้วค่ะ